สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับผมบาวาที่นะครับพาพี่พาน้อง FC ทุกท่านนะครับผมมาเยี่ยมมาชมอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับถือว่าเป็น EP แรกเลยครับพี่น้องนะครับมื้อนี้น้องไส้เพิ่นว่ามีอนาคตพ่อพันธุ์ที่เพิ่นนะครับหมายมั่นปั้นมือไว้สิเอามาเฮ็ดพ่อพันธุ์มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมมาชมเบิ่งหนุ่มหน่อยสุดหล่อครับพี่น้องนะครับเราก็มีเปิดราคางัวพร้อมด้วยครับพี่น้องมื้อนี้ถ่ายคลิปสำหรับผู้ FC อยากจะได้งัวไปเลี้ยงนะครับมื้อนี้มาอยู่คอกใดฟาร์มใดเดี๋ยวให้เจ้าของเพิ่นแนะนำตัวจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่บ่าว
แนะนำตัวจักหน่อยนะครับผม
ครับผมชื่อนุกนะครับผม
น้องนุกนะครับผมคอกฟาร์มนี่อยู่บ้านใดก็ครับ
ครับอยู่ที่ บ้านไพศาลครับ
บ้านไผ่สารตำบ
ตำบลนาโพ
ลนาโพ
อำเภอกุดลัง
อำเภอกุดลัง
จังหวัดมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคามด้วยครับพี่น้องนะครับผม
ครับ ชื่อฟาร์มก็ AP7 อภิเดชฟาร์มครับผม
AP7
ครับ
อภิเดชฟาร์ม
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นชื่อเพจของฟาร์มให้ด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับเบอร์ติดต่อฟาร์มเบอร์ใดก็ครับ
061
061
984
984
6743 ครับ
6743นะครับพี่น้องนะครับเปิดคลิปมาอยากพาพี่พาน้องมาทั้งความรู้จักกับหนุ่มน้อยสุดหล่อครับพี่น้องอันนี้อนาคตสิเป็นพ่อพันธุ์นะครับในโซนกุดลังนี่ละพี่น้องนะครับ FC ทางกุดลังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ได้มาเยี่ยมนะครับชมอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มที่มีพันธุกรรมดีๆนะครับผมเอาหนุ่มน้อยอยู่ในกล่องนี่ซื้อว่าทั้งไหนก็ครับผม
ครับ ตัวนี้ก็ชื่อ แมนเชสเตอร์ 145 นะครับผม
แมนเชสเตอร์145 นะครับเป็นลูกชายของพ่อไหนนะครับ
ครับเพิ่ง วินเชสเตอร์
นะครับเป็นลูกของวินเชสเตอร์แมกนัม
ครับ
999 นะครับทับ
ทับ3 ครับ
3นะครับแม่เขาเด็กครับบาดนี
แม่เขานี่จะเป็น TK 264
TK 264 นะครับที่เป็นน้องสาวของ
ครับ
TK 579เนาะ
แลมโบ้ ใช่ครับผม
แลมโบ้ TK 579นะครับผม
ครับผม
นะครับตอนนี้อายุจักเดือนจักปีแล้วเหรอครับ
24 เดือนครับ
อายุ24เดือนนะครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับผม
กำลัง
ยังไม่ได้ฝึกผสมใช่ไหมครับ
ยังครับกำลังว่าจะฝึก <laughs> ครับผม
เอานะครับอีกน้อยก็ได้พ่อฝึกแล้วครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับเดี๋ยวให้เจ้าของงัวเว้าถึงจุดเด่นของหนุ่มหน่อยตัวนี้นะครับผมเด่นหม่องใดนะครับผมที่มักเพิ่น
ครับ ตัวนี้ตั้งแต่เห็นเลยครับกับเรื่องของเม็ดสีนะครับผม
ครับผม
เม็ดสีนิ่งๆนิ่งๆ
เม็ดสีดีนะครับ
ถอย ครับเม็ดสีดีแล้วก็กระดูกใหญ่มากครับ เป็นวัวที่กระดูกใหญ่นี่ครับ
กระดูกใหญ่นะครับผม
นี่ขนาด2 ปีนี่มันยังบอทันเต็มอยู่ครับเนี่ยมัน
ครับผมขึ้น 150แล้วนะครับเนาะ
ครับ ใช่ครับประมาณ 150ครับ
โอ้แต่ใหญ่จริงนะครับผมเดี๋ยวให้ดูรอบๆตัวของเขานะครับ
ครับ ก็น่าจะให้ลูก
ใหญ่จริงนะครับช่วงหน้าอก
เม็ดสีนี่ สีแดงแท้แล้วครับผมว่า
น่าจะคุมสีได้ดีแน่นอนนะครับ
ครับ ครับคุมสีได้ดีแล้วก็เรื่องกระดูกโครงสร้างครับผม
ใหญ่ครับผมแผนที่สี่พัฒนานุ่มหน่อยตัวนี้นะครับผมจะเฮ็ดเป็นผสมจริงหรือว่าจะมีน้ำเชื้อครับผม
ก็ว่าจะลองน้ำเชื้อครับ จะลองเทสดูครับผม
จะลองเอาไปเทสที่ศูนย์ดูเนาะ
ครับผม
นะครับแล้วก็ ถ้าในอนาคตก็อาจจะ ผสมในคอกในฟาร์มไว้ก่อน
ครับผมเพื่อจะดูผลงาน
นะครับผมทำสร้างฝูงไว้ในฟาร์มนะครับเตรียมแม่รับไว้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับผมของเพิ่นเอามาแต่เลี้ยงตั้งแต่อายุจะขวบครับ
ครับผม 6 เดือนครับ
เอามาตั้งแต่6 เดือนนะครับพี่น้องยานมนะครับน้องเพิ่นก็ไปเอามาเลี้ยงเลย
ครับ มาจาก เสริมทรัพย์ฟาร์มครับ
นะครับผมนะครับ
ของ
ไปได้มาจากไสครับนี่
เสริมทรัพย์ฟาร์มครับของเฮียซี่
เสริมทรัพย์ฟาร์ม
ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือไปเบิ้งตัวจริงมาแล้วมักชอบก็เลยเดไปเอามาเลี้ยงนะครับผม
ครับ ครับผม
เอานะครับผมเบิ้งสีครับพี่น้อง นะครับ pigment นะครับแดงจัดนะครับหนอกตั้งหลังตรงนะครับลำตัวหนาลึกครับพี่น้อง นะครับโบดนะครับผมปลายไข่หรือว่าคอขากะดีนะครับผมเอาปลายไข่ดีนะครับพี่น้องนะครับผม โอ้ใหญ่ครับพี่น้องนุ่มหน่อยตัวนี้อนาคตพ่อพันธุ์ฝากไว้ด้วยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับสำหรับผู้สนใจในเขตกุดลังนะครับช่วงที่บ้านแอลเขาศูนย์เทศน้ำเชื่ออยากจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ผสมไว้นะครับพันธุกรรมของ นะครับนุ่มหน่อยตัวนี้ซื้อวางได้ก่อนครับผม
แมนเชสเตอร์145ครับผม
แมนเชสเตอร์
ครับ
145นะครับผมเป็นลูกสายพันธุกรรมวินเชสเตอร์แมกนัม999นะครับทับ
999/3ครับผม
3 กับแม่ทีเค
264
หอ264เนาะนะครับ TK 264 นะครับผม
ครับผม เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่ง
เอาจูงยางให้เบิ้งจักหน้อยนะครับเอาหมุนด้านมาทางนี้ครับ ครับเอาหมุนเบิ้งอีกด้านหนึ่งจักหน้อยครับพี่น้องนะครับเบิ้งนะครับ อู้ใหญ่ครับพี่น้อง นะครับอันนี้อายุเพิ่ง24 เดือนนะครับเนาะ
ครับ24 เดือนครับ
24 เดือนนะครับผม ครับ สูงไงนะครับได้เขตพื้นที่แถวกุดลังใครอยากได้ นะครับพ่อพันธุ์ไปผสมนะครับผมคิดว่าประมาณอายุจักเดือนยังสิเริ่มผสมครับผม
ไอ้ตัวนี้หันลองเทสผสมจริงเนี่ยอาจจะจัก26 เดือนนี่นะครับผม
26 เดือนก็จะเริ่มผสมนะครับไผเบิ้งคลิปแล้วก็ทักทายมาได้นะครับโทรมาเบอร์ใดก็ครับผม
ครับ 061
061
984
984
6743
6743นะครับผมเอานะครับทักน้องเพื่อนมาได้นะครับหรือมาชมตัวจริงก้อนไก่หรือนะครับโทรมาสอบถามนะครับว่าเริ่มผสมไปนะครับผม
ครับผม ครับผม
งัวเองกับอยู่บ้านไหนก็ครับผม
บ้านไพศาลครับ
บ้านไผ่สารตำบล
นาโพ
นาโพนะครับอำเภอกุดลังนะครับจังหวัดมหาสารคามด้วยครับพี่น้อง
อำเภอกุดลัง จังหวัดมหาสารคาม ครับ
นะครับนุ่มน้อยจำซื้อไว้ซื้อวางได้ก็ครับ
แมนเชสเตอร์145ครับผม
แมนเชสเตอร์145ครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องไว้ได้เอาใจได้พี่น้องถ้าอนาคตมีน้ำเชื่อแล้วพามาเยี่ยมมาชมอีกนะครับผมหามีน้ำเชื่อออกมานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหลานไส้ของ ทีเคหาเก็ตเก่าก็ว่าได้นะครับผมสายพันธุกรรมเดียวกันเพราะว่าตัวแม่ของเพิ่นก็เป็น
แมนครับผม เป็นน้องสาวแท้ๆเลยครับ
น้องสาวแท้ๆนะครับของทีเคหาเก็ตเก่าด้วยครับพี่น้องนะครับผมเอานะครับถ่ายคลิปเห็นว่ามีเปิดราคางัวพอมีจักโตครับงัวที่เปิดราคา
ครับ ว่านี่ประมาณ10ครับจำไม่ได้
ประมาณ10โตครับพี่น้องเอาเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับผม
ครับแม่ลูก ครับผม
เอาจูงยางให้เบิ่งจังน้อยนะครับให้เพิ่น
ไปเอา
จูงยางเขาคอกครับพี่น้องนะครับ
ไปเอา
เอานะครับเดี๋ยวใบเพชรดีกรีผมคืนให้ด้วยครับพี่น้องหลายท่านว่าอาจจะอยากเบิ่งใบเพชรดีกรีนะครับของเพิ่นนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ใหญ่นะครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย นะครับเอาผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับคอกน้องเพิ่นก็มีเปิดราคานะครับก็มีทั้งแม่ลูกแล้วก็งัวแม่ท้องครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมวันนี้มีเปิดแม่ลูกผูด้วยครับพี่น้องแม่ลูกผูทั้งหมด3คู่ครับพี่น้องนะครับผมแม่ลูกผู3คู่ นะครับแม่เขาบี้นะครับผมสีขาวโบด
ย่านหมา
นะครับเป็นลูกตัวผู้นะครับลูกโค้มโตหรือลูกผสมหลอดครับตัวนี้
ตัวนี้โค้มโตครับผม
โค้มโตนะครับผมลูกตัวที่ไหนครับกินนมแม่อยู่นี่
ตัวที่สอง
ลูกตัวที่2ประมาณจะเดือนแล้วครับลูกไส้เพิ่น
2 เดือน
ลูกได้2เดือนนะครับแม่สูงประมาณ 145ประมาณ
45 ครับผม
145ครับพี่น้องบ่ทันได้ทับอีกเนาะครับเนาะ
ตัวนี้กำลังติดสัตว์รอบหนึ่งนะครับบ่ทันได้ผสมอีก
เป็นสารรอบหนึ่งบ่ได้ทับเนาะ
ครับผม
นะครับผมเอาคูนี่เปิดไลฟ์ไปไหนก่อนครับ
คู่นี้เปิดจัก59นะครับผม
59,000นะครับพี่น้องนะครับ59,000นะครับขาวโบ๊ท นะครับผมกับลูกไส้เพิ่นนะครับลูกเป็นลูกโค้มโตผสมจริง นะครับลูกที่กินนมแม่อยู่นี่ก็เป็นลูกโตที่
ลูกตัวที่สองครับผม
2ตำหนิไม่มีนะครับเนาะ
บ่มีครับผมตัวเนี้ย
ไม่มีตำหนินะครับผมเปิดไว้เท่าไหร่นะครับ
59คะแนนครับ
59คะแนนครับพี่น้องนะครับ59คือ59,000นะครับเอาเดี๋ยวเบิ้งคูต่อไปครับพี่น้องนะครับผมเอาคูต่อไปนะครับผม เป็นคูแม่ลูกคือกันครับพี่น้องนะครับลูกผู้บ่าวสุดรอเลยกับแม่นะครับผมเอาแม่สีนวลนะครับเครื่องแดงนะครับแม่สีนวลเครื่องแดงนะครับเอาดึงยางออกมาทั้งพี่นะครับผม
ครับ อันนี้อ๋อ
เอาเดี๋ยวครับดึงยางออกมาจากน้อยนะครับพี่น้อง
นะครับเอามานี่ อันนี้
เขาไปกินยาแล้วนะครับ
มา
แม่สีนวลท้องจักเดือนครับแม่นี่
แม่นี่ท้องได้9 เดือนนะครับ8-9 เดือน
ท้องได้ 9เดือนนะครับ
ออกใช้ปีใหม่นี่แหละครับผม
จะคลอดปีใหม่ท้อง9เดือนเป็นท้องที่ไหนครับได้ท้องเพิ่น
ครับผม ท้องที่สองครับ
ท้องที่2นะครับสูงประมาณ150บวกนะครับผม เอาสูงประมาณ150บวกนะครับผม
แม่นี่ผสม ไอ้หลอดเนาะเป็นลูกของกาเลส68ที่อยู่ในท้อง
กาเลต KF 68นะครับผมท้อง3เดือนประกันท้องให้ด้วยครับพี่น้อง
ครับผม ท้อง 9เลยครับผม
เดี๋ยว นะครับผมประกันท้องให้นะครับผมคลอดเดือน
ครับ ธันวาเนี่ยครับ
ท่านว่านี่นะครับเนาะ
ครับ
นะครับคลอดเดือนท่านว่าด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกไส้เพิ่นนะครับเอาตัวแม่ท้องนี่เปิดไลฟ์ไปไหนก่อนครับ
ครับ ตัวแม่ท้องนี่เปิด68ครับผม
68,000ราคาห้องต่อรองได้เนาะครับเนาะประกันส่วนสูงให้150บวก
ครับผม ครับ
นะครับผมท้องคลอดเดือน
ธันวาครับ
ท่านว่านะครับเดือนนี้นะครับปลายเดือนนี้นะครับเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับรถคลอดปลายเดือนนี้นะครับพี่น้อง นะครับเอาต่อไปนะครับผม นุ่มรอนะครับผมตัวนี้เป็นลูก
ตัวนี้
ที่เกิดจากพ่อหลอดบอกครับผม
พอค้อมโตครับผม
พอโค้มโตครับพี่น้องนะครับหัวหล่นธรรมชาตินะครับพี่น้องหัวหล่นธรรมชาติ
ครับ ตัวนี้ว่าได้กุดเขา
นะครับ บ่ได้เฮ็ดเขาเนาะเดี๋ยวหัวหล่นธรรมชาติเป็นพอพันธุ์ใดครับพี่น้อง
ครับ ครับ
ไปหางัวโพ่หัวหล่นธรรมชาติอายุจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้เท่าไหร่ล่ะป้าหน่อย
1 ปีพอดีนะครับผมเอายกหนาขึ้นมาเบิ่งจังน้อยนะครับเอาให้เบิ่งเอาถาดอาหารขึ้นมาจังน้อยครับพี่น้อง
ปี 12 เดือนนี่แหละครับ มานี่
เอา
เออ
ก้มกินอาหารนะครับผม นะครับ
ขึ้นมา
นี่ครับพี่น้องบดจัดครบเครื่องนะครับพี่น้องตัวนี้
รอครับ
นะครับรอเลยนะครับผมเป็นลูกไส้ของ แม่สีนวลนี่นะครับพี่น้องนะครับผมตอนนี้ก็ส่วนสูงผมว่าขึ้น145แล้วเป็นพอพันธุ์ได้ครับพี่น้องนะครับสีแดงเข้มเลย นะครับ ปลายหุ่มเรื่องกระดำขอขากระดำครับพี่น้อง นะครับ เอาปลายไข่ดำตัวนี้เป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงได้เปิดไว้เท่าไหร่ครับราคาเปิดไว้
ครับ ตัวนี้เปิดไว้55ครับผม
50,000กับอีก 5,000 บาทราคานี่ต่อรองได้มาเบิ่งตัวจริงก่อนด้วยครับพี่น้อง
ครับครับ ครับผม
นะครับเปิดไว้นะครับผม นะครับ ขายดีนะครับใหญ่หนาดีนะครับผมเกิดจากแม่สูง150บวกครับพี่น้องนะครับสุดรอตัวนี้
ครับ
นะครับ
คัน
เอาต่อไปคู่ต่อไปนะครับผม
ตัวนี้คันเหมาแม่ลูกเลยกับทองพร้อมเนี่ยคือ120คะแนนครับผม
นะครับผม120,000เลยเนาะยกไปซื้อ2ได้3ครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
นะครับตัวลูกไส้กับนะครับผมห้องไว้
ครับ
55นะครับแม่ห้องไว้เท่าไหร่ก็ครับ
68
68นะครับผมเอายกทั้งแม่ทั้งลูกเลยก็ได้นะครับเพราะว่าแม่ท้องสิคลอดแล้วนะครับผมเดือนปลายเดือนนี้แหละครับผมนะครับเอาต่อไปเป็นครูแม่ลูกคือกันครับพี่น้องนะครับแม่แดงลูกผูนะครับใช่แล้วครับลูกเพิ่น
ครับ ครับ
เอาให้เพิ่นอ้อยมาทางพี่นะครับผม นะครับอันนี้ให้ลูกไม่ตัวแล้วครับแม่แดงนี่
สามตัวนี้ครับ
เอานะครับลูกตัวที่3นะครับพี่น้องนะครับ
เอ้ย
เอาลูกตัวที่3บุญไหว้จักหน่อยครับพี่น้องหัวน้อยนะครับ
ถอยก่อน ตัวไหนตัวนี้เตะ ลูกมันเด้ตัวไหน
เอาลูกโต
นะพี่
นะครับผมลูกตัวน้อยนี่นะครับผมเดี๋ยวเบิ้งลูกเพิ่น
เบิ่งลูกก่อนก็ได้ครับ
เอา
ลูกนี่เป็นลูกฮิวโก้ครับ
ลูกฮิวโก้ HP 006นะครับพี่น้องเป็นลูกตัวผู้ประมาณจะเดือนแล้วครับ
3 เดือนครับ
3 เดือนกว่าๆนะครับผมนี่นะครับผม นะครับตัวผู้กับแม่เพิ่นแม่แดงโบดนะครับแม่นั่นนะครับแม่ผสมอีกไหมครับ
แม่ผสมแล้วต้องเป็นลูกคอกผสม เป็น
ผสมจริงนะครับผม
ครับเป็นลูกของแม่นี่
เอานะครับผมผสมกับพอพันธุ์
เป็นลูกของ
ลูกCY096นะครับเนาะทับเรียบร้อยผ่านจักรอบแล้ว
อันนี้ได้จัก2 รอบครับ
ผ่านได้2รอบก็คือผสมจริงอยู่คอกเนาะเป็นพอพันธุ์ที่แบ่งออกไปแล้ว
ครับ ครับผม
นะครับเป็นลูกของCY096นะครับผมกับลูกไส้เพิ่นคู่นี้เปิดไลฟ์ไปไหนครับผม
คู่นี้เปิดอยู่85คะแนนครับผม
85,000นะครับผมต่อรองได้
ครับผม ครับ
นะครับเป็นแม่ลูกผู้แม่กับผสมตัวอยู่คอกแล้วนะครับผ่านเรียบร้อยนะครับเหลือแต่ตัวทองเนาะ
ครับผม
เหลือแต่ตัวทองนะครับง้ออยู่นี่กันตัวใดสนใจอยากได้น้ำหนองคุณไปเลี้ยงกะ นะครับให้เพิ่นตัวทองก้อนก็ได้ครับพี่น้องเพื่อความมั่นใจของพี่น้องผู้อยากจะได้งัวไปเลี้ยงนะครับโทรมาเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ครับผม เพื่อความมั่นใจครับ ครับ เบอร์061ครับ
061
984
984
6743
6743นะครับ add ไลน์มากับเบอร์นี้
ครับ ครับแล้วก็
นะครับ
เบอร์ป้าน้ำกันเลยครับพอแล้วอยู่บ้านตลอด
ครับผมอีกเบอร์หนึ่งเบอร์ใดก็ครับ
ป้าน้อยเบอร์
089 491 0129นะครับเอานะครับโทรมาหาคุณป้าเพิ่นก็ได้นะครับผมเพิ่นอยู่น้ำงวดตลอดหรือว่าโทรมาหาน้องกันยามมื้อแลงก็ได้นะครับเลิกงาน
ครับ ครับผม
นะครับผมตัวว่าเปิดก็มีนะครับพี่น้องนะครับงัวเอฟญี่ปุ่นก็มีนะครับลูกผู้คือแม่ก็ครับ
อันนี้ลูกแม่ครับอันนี้
ลูกตัวแม่เพิ่งคลอดครับพี่น้อง
F F2 อันนั้นเป็น F3 เดี๋ยว
เอานะครับแม่ F2 ลูก
ครับ
F3 นะครับลูก
ครับ
KF68 ครับพี่น้องเพิ่งคลอดนะครับกับว่าเปิดนะครับสำหรับผู้สนใจนะครับ
ครับ แล้วก็เบิ้งแม่นี่อันผมอยากให้เบิ้ง <laughs> มันหางเด่นแล้วก็ให้ลูก KF นะงามงามครับ
นี่ครับลูกสาว KF31 นะพี่น้องตัวนี้นะครับผมลูกสาว KF31 นะครับแต่ว่า
แต่ว่าได้บ่ทันได้เปิดครับ
นะครับแม่เพิ่นเป็นงัวหนาแดนเนาะนะครับลูกออกมากันนี่นะครับปลายหางดอกแต่ว่าต้นโตดี
ครับ
นะครับผมเนี่ยการส่งลูกของ
เนื้อหนังดีครับ
KF31 เนื้อหนังดีครับพี่น้องแม่นี่นะครับคุณป้าเพิ่นก็ว่าเอาไว้ถ้าเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์อยู่คอกนี่แหละพี่น้องนะครับก็งามดีครับพี่น้องอันนี้ผลงาน KF31 นะครับพี่น้องหามาเยี่ยมมาชมทางโซนพี่ก็เชิญชวนนะครับงัวทุกตัวห้องไว้ต่อรองได้ทุกโตนะครับสนใจก็มาเบิ่งตัวจริงบ้านใดก็ครับ
บ้านไพศาลครับ
บ้านไผ่สาร
ตำบลนาโพ
ตำบลนาโพ
อำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคาม
อำเภอกุดล่างจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง
ตอนมันสีมันสีอยู่เส้นเขามามันสีว่าได้ติดถนนแจ้งสนิทครับ คือเขามาเส้นบ้านหิราชนะโนกิโลหนึ่งอยู่ขวามือ
ครับผม นะครับผม
ฮอดเลยครับผม
ครับผมปักหมุดมาได้นะครับผม
ครับผม
ก็ตามที่อยู่ผมแจ้งไปนะครับหรือโทรมาสอบถามละเส้นทางก่อนก็ได้
ครับผม
นะครับผมเอามื้อนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆนะครับผม
โอเคครับ ขอบคุณ
สำหรับน้องนะครับผมที่ให้โอกาสเข้ามาเยี่ยมมาชมนะครับผมแล้วก็ฝากไว้ครับพี่น้องพ่อพันธุ์สุดรอนะครับด้านในนะครับอนาคตก็จะผสมจริง
พี่บ่าวอาทีกันครับผม
หรืออาจจะมีน้ำเชื้อออกมาให้เกษตรกรสำหรับผู้หมักพันธุกรรมวินเชสเตอร์แมกนัมนะครับ
ครับผม ครับ
สายแดงทั้งสายครับพี่น้องนะครับบ่พลาดแน่นอนพันธุกรรมดีๆจังซี่เอาไว้พัฒนานะครับเดี๋ยวหาน้องเฮ็ดผสมจริงนะครับผมยังติดตามเรื่องเล่าหรือว่าโทรสอบถามน้องเลยก็ได้อยู่ใกล้ๆพื้นที่นะครับหาอยากผสมนะครับสำหรับวันนี้ก็จากลาไปส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ
ครับ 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 สวัสดีครับผม